สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงการผสมสีนะครับ ซึ่งเราจะไม่มีสี ที่เราใช้เหล่านี้บนพาเลตนะครับ เราจะผสมสีบน Docker เลยนะครับ เราให้เราเปิดเครื่องมือ Windows นะครับ แล้วก็ Docker Color นะครับ เราจะได้ตัวถาดสีมานะครับ ทีนี้เราก็ เริ่มลงสีนะครับ ผมจะดูดจากสีจากตัว ตัวผิวหน้านี่มาลงที่คอ ดูดูจากตัวผิวหน้าแล้วก็มาลง ในส่วนที่คอนี้ผมจะกด นะครับ ทีนี้เราต้องการให้ส่วนคอเนี่ยเข้มขึ้นใช่ไหมเราดูด ตรงนี้เราต้องการสีคอให้เข้มขึ้นนะครับ เราจับที่ตรงนี้นะครับ เราลากลงนิดเดียว นะครับ เราต้องจับตัวคอไปด้วยแล้วก็ ลากลงนิดนึง นะครับ แล้วก็ฟิลเข้าไป มันก็จะเติมสีเข้าไปนะครับ ทีนี้อย่างเช่นเราต้องการไล่สีตรงนี้นะครับ ขึ้นไปหาตรงนี้ให้เหมือนกับสีหน้านะครับ ผมจะใช้เครื่องมือ Interactive Fill Tool นะครับ เรากดแล้วลากนะครับ และจุดนี้คือจุดที่เราจะใส่สีของผิวหน้าใช่ไหมครับ เรานำ Eyedropper มาดูดผิวหน้า ครับมันจะขึ้นมาที่บริเวณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาจับที่ Interactive Fill Tool มากดที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นขอบที่เราพร้อมลงสี แล้ว fill เข้าไปใช่ไหมครับ คอเขาก็จะเหมือนกับผิวหน้า แล้วก็มีการ ไล่โทนของสีลงมา ทีนี้ตัวสีเนี่ยถ้าเราต้องการเพิ่มขึ้นเติมขึ้นอีกให้เรากด ดูดสีบริเวณข้างล่างนี้นะครับ มันจะขึ้นไปที่ Docker นะครับ จากนั้นเราก็ แต่งสีดูดูบริเวณนี้นะครับ ดึงลงมาให้มันเข้มอีกแล้ว fill อย่าเพิ่ง fill เรากด Interactive Fill Tool ก่อน แล้วเลือกส่วนล่างแล้ว fill นะครับ มันจะเพิ่มความเข้มขึ้นไป ในจุดนี้นะครับ อย่างเช่นตัวนี้เราก็สองอันนี้เราดูดสีมาจากตัว ตัวนี้เข้ามาแล้วมาวางที่ ตรงคอ ดูดนี่ครับ มันจะเข้าไปที่ Docker เรามาวางที่คอ ทีนี้เรารู้สึกว่าสีเขา ยังไม่เข้มพอนะขอดึงสีขึ้นอีกนิดนึง เราขึ้นดึงนะครับแล้ว fill เข้าไปนะครับ มันจะขึ้นเราโอเคแล้วเราอยากจะใช้สีนี้ แล้วดูมันอยู่ที่ ถาดสีอยู่แล้วเราก็กด แล้วก็ fill เลยนะครับ ตัวส่วนตรงนี้เราต้องการให้เขาเข้มขึ้นอีก นะครับเราก็ ลากลง เราเซฟไว้นะครับ เราลากลง แล้ว fill เข้าไปนะครับ มันก็จะมีสีที่เข้มขึ้นอีก นำ fill ออกไปนำลายออก เราก็จะได้เห็น แถบของการไล่สี นะครับทีนี้เราก็ นำส่วนนี้ออเดอร์ไปไว้ข้างหลัง behind ของ behind ตัวผิวหน้ามันจะลงไปข้างหลัง นี้เราก็ดูดูที่ขอบของ ของหน้าที่เราทำเป็น ไล่สีเข้าไปนะครับ ขอบที่ผิวหน้านี้นะครับ เราดูดขึ้นมา มันจะมาอยู่ที่นี่เราเพิ่มความเข้ม เลื่อนมาเพิ่มความเข้มเรา fill เข้าไปมันจะเติมเข้าไปตรงนี้เลย ทำให้เราแต่งทุกชิ้นส่วนได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าเราจะมาแต่งที่ตรงนี้ ทีนี้ผมดูแล้วโทนของเขาจะเป็นออก หน้าโทนชมพูนะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยน ทั้งหน้านะครับ เรานำมาแล้วเรา Copy ขึ้นมาเรากด Ctrl ค้างไว้นะครับคลิกขวาคลิกซ้ายนี่นะครับที่เหลืองหนึ่งครั้ง เขาจะเติมสีเหลืองเข้าไปที่ตัวแบบนะครับเห็นไหมครับ โทนสีจะเพิ่มขึ้นมาทันที เปลี่ยนทุกอันให้เราเรียบร้อย ลองทำกันดูนะครับการ fill การเพิ่มสี